วันนี้ขอเสนอเมนูจากสาหร่ายคอมบุทำโดยพ่อบ้านญี่ปุ่นจ้า ชื่อเมนูนี้ของพ่อบ้านก็คือ
切り昆布の煮物。
คิริคอมบุซาซึมะอาเงะหรือว่าปลาเส้นญี่ปุ่น วัตถุดิบและส่วนผสมเนี่ยก็ตามที่ขึ้นนี่เลยจ้า เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชอบแล้วก็อยากบอกต่อความอร่อย ปกติเนี่ยจะใส่แต่แครอทแต่ว่าเปิดตู้เย็นเจอเห็ดไมตาเกะพ่อบ้านก็เลยจับมาใส่ด้วยเลย นี่เป็นดาชิโชยุแล้วก็มิรินที่ใช้ ตั้งหม้อใส่น้ำมันงาลงไป แล้วก็ใส่วัตถุดิบต่างๆเนี่ยตามลงไป ใส่แครอทสาหร่ายคอมบุปลาเส้นซาซึมะอาเงะไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าปลาเส้นหรือเปล่านะ แต่สำหรับเราเนี่ยอร่อยคล้ายๆปลาเส้นที่ไทยเลยหลังจากผัดทุกอย่างในน้ำมันงาแล้วเนี่ยก็ใส่น้ำเติมให้พอท่วม จากนั้นก็มาปรุงรสกันต่อ ส่วนผสมเครื่องปรุงก็ตามนี้ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อเลย ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนี่ยพ่อบ้านก็จะใช้กระดาษทำอาหารหรือว่ากระดาษรองอบมาปิดด้านบนไว้แล้วก็ตั้งไฟต่อไปพ่อบ้านบอกว่าทำแบบนี้จะทำให้รสชาติอร่อยขึ้น หลังจากตั้งไฟต่อมาสักพักหนึ่งก็เริ่มน่ากินละ อย่างที่เคยบอกว่าเรื่องทำอาหารญี่ปุ่นของบ้านเราเนี่ยต้องยกให้พ่อบ้านจ้ะ เมนูคิริคอมบุโนนิโมโนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตั้งไฟอ่อนๆไว้ต่ออีกเนี่ยรสชาติยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น เมนูเนี้ยก็ชอบกันทั้งบ้านอีกแล้ว บ้านเราก็อาหารไทยบ้างอาหารญี่ปุ่นบ้าง จะกินแล้วนะ อิตาดากิมัส